คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลังจากผ่านปีใหม่มานี้ค่ะหลายๆคนก็สังเกตว่าดาราคนไหนที่เป็นแฟนกันแล้วไม่ลงรูปคู่เนี่ยก็มักจะมีข่าวถูกจับตามองอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็เรื่องราวของสองคนนี้ค่ะมีข่าวระหองระแหงกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวแมทภีรนีย์กับไฮโซหนุ่มก็คือสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะทำให้หลายคนเนี่ยอดจับตามองไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะแล้วก็ถูกจับตามองมาตลอดด้วยค่ะยิ่งช่วงหลังๆมานะคะไม่ค่อยเห็นทั้งคู่เนี่ยมีโมเมนต์หวานๆด้วยกันสักเท่าไหร่ค่ะแล้วก็มีเพียงแต่สาวแมทนะคะที่เพิ่งจะออกมาโพสต์อวดภาพเป็นภาพของร้านไอศครีมค่ะแล้วก็บอกความในใจถึงแฟนหนุ่มด้วยบอกว่าเนี่ยขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ตั้งใจทำให้ตลอดมาพร้อมกับยกว่าฝ่ายชายเนี่ยเป็นฮีโร่ในด้านของความแข็งแกร่งอีกด้วยค่ะก็คือช่วงหลังๆมาเนี่ยก็จะมีการบอกว่ายุ่งงานยุ่งอะไรนะคะต่างฝ่ายก็ต่างทำงานค่ะแต่งานนี้นะคะชาวเน็ตก็จับตามองว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ช่วงเขาดาวไม่มีภาพร่วมฉลองด้วยกันเหมือนเคยค่ะโดยสงกรานต์เนี่ยเขาก็มีการโพสต์ภาพปาร์ตี้ปีใหม่กับแก๊งเพื่อนที่เขาใหญ่นะคะส่วนแมทภีรนีย์เนี่ยก็โพสต์เป็นภาพตัวเองพร้อมกับแคปชั่นชวนอมยิ้มค่ะบอกว่าปีใหม่เนี่ยไม่ขออะไรมากขอให้ข้างบ้านร้องเพลงตรงคีย์ก็พอส่วนรูปคู่กันล่าสุดค่ะแอบส่องย้อนไปในไทม์ไลน์นะคะมากกว่า3เดือนแล้วด้วยค่ะที่ไม่เห็นทั้งคู่เนี่ยโพสต์ภาพหวานชื่นให้ได้เห็นกันนะคะแต่งานนี้ค่ะบอกเลยว่าชาวเน็ตอย่าเพิ่งรีบคาดเดากันไปไกลนะคะต้องให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาอัปเดตสถานะหัวใจแล้วก็อัปเดตในเรื่องของความเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันด้วยตัวเองจะดีกว่าค่ะ